โสดโปรดจีบด่วน นางเอกตัวท็อปลั่นอยากถ่ายพรีเวดดิ้งแล้ว สวยแซ่บฮอตประหลอดแตกขึ้นทุกวันเลย สำหรับนางเอกสาวสวย มินพีชญาวัฒนามนตรี ที่ตอนนี้กลับมาสถานะโสดอีกครั้ง พร้อม move on จะมีรักครั้งใหม่ หลังเลิกรากับไฮโซหนุ่ม ส่วนสเปคชอบผู้ชายสายตลก ไม่ได้ยึดติดอะไรกับรูปลักษณ์เลย ล่าสุดสาวโสดแสนสวยก็ได้ไปเที่ยวคนเดียว พร้อมแชะภาพสวยๆ สไตล์คนเหงาๆ พร้อมแคปชั่นว่าเบื่อแล้วถ่ายรูปหน้านิ่ง อยากถ่ายพรีเวดดิ้งมากกว่า งานนี้หนุ่มๆคนไหน อยากจะรู้จักสาวมินมากยิ่งขึ้น ก็ลองมาขายขนมจีบกันได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ